สวัสดีครับ กูลุงระวินครับผมมื้อนี้ เฮาสิมานะครับรีวิวสาลี่พ่วงนะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ คันนี้น้ำหนักบรรทุกนะครับสิบตันนะครับ ตัวนี้อู่เขารับประกันสิบตันนะครับ ด้านหน้าก็สิมีหมวกนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นตะแกรงนะครับ ตัวนี้หมวกตัวนี้ใส่งานได้จริงครับ ใส่ของใส่หยังนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นให้เบิ่งครับ นี่ ครับ ถ้าถ้าเฮาเฮาใส่บนก็สิ มันก็สิวางของวางหยังบ่ได้นะครับ ก็ได้แต่ความสวยงาม แต่ว่าตัวนี้ใช้งานได้จริงครับ สวยงามครับ มีบันไดขึ้นให้กันนะครับ คันนี้ความยาวอยู่ที่สามเมตรแปดสิบนะครับ ความกว้างอยู่เมตรเก้าสิบห้านะครับ ลูกค้านำไปใส่กับจอห์นเดียร์ห้าสิบแรงครับ ที่เขาเจ้ามารับผานขุดมันนะครับ งานเชื่อมงานดามนะครับ ดามยาวนะครับสามสิบเซนนะครับ ช่วงพับตรงนี้ก็สี่สิบเซนนะครับ ชุดคอของเขาก็ มาตรฐานก็คือเก่าอะครับ เพราะว่า ก็ คิดว่ามั่นใจในการลากจูงน่าสิบ่มีปัญหานะครับ สวยงามนะครับ การเชื่อมการดามนะครับ คอนี่เขาใส่เป็นเพลาสองนิ้วนะครับ กอดด้วยเหล็กสิบหกมิลนะครับ คันนี้ใส่ลูกหมากอยู่หนึ่งนิ้วหนึ่งหนนะครับ คันนี้ยาร่องนะครับ พร้อมสิลงสีแล้วนะครับ กระทะขอบสิบห้านะครับ ใส่ยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ สภาพยางก็สวยนะครับ ดอกหลายครับตัวนี้ การห้องการหยังเขาก็ห้องให้ยาวนะครับ ช่วงล่างใส่เหล็กรางน้ำนะครับ เป็นคัสซีหนาหานะครับ ตัวห้องด้านล่างเขาห้องอยู่ที่สองเมตรนะครับ เพื่อสิรับน้ำหนัก ซอยคัสซีนะครับผม คันนี้ใส่เหล็กรางน้ำเบิดคันนะครับ งานเชื่อมนะครับ บานพับนะครับ บางท่านก็ อยากได้บานพับรถดำนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ตัวนี้เขาก็ว่ามันบ่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเขาใส่บานพับหาโตนะครับ สิ่งสำคัญก็คืองานเชื่อมนะครับ ถ้าเชื่อมดีจั่งใดก็บ่มีแตกนะครับ สำหรับบานพับบ่แม่น เรื่องใหญ่ครับผม คันนี้ใส่เพลาหกล้อร้อยสิบแรงนะครับ ด้านบนก็ ตัวนี้ราวบนนี่สิถอดได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าใส่เสากลางนะครับเขาก็สิมีน็อตจับให้นะครับ ฝาข้าง ด้านล่างเขาก็มีน็อตจับด้วยกันครับ คันนี้เปิดได้สามด้านนะครับ เปิดลงเปิดลงในเบิดครับราวบนก็ถอดได้คือกันครับผม งานเชื่อมพื้นเชื่อมแผ่นนะครับเฮาเจียแต่งให้อย่าง ดีนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง การลงสีของเฮานะครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนรองพื้นนะครับรองพื้นด้วยสีขาวนะครับด้านนอกนะครับ ก่อนสิลงสีนะคันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นสีเขียวนะครับเพื่อสิใส่กับจอห์นเดียร์นะครับ การเก็บร่องนะครับ เฮ็ดให้งานเฮาเนียนนะครับดูมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ยามเฮาลงสีจริงก็สิสวยนะครับ สิบ่ได้เห็นร่อง นะครับเพราะว่ากันน้ำเข้านำนะครับจุดประสงค์หนึ่งนะครับ น้ำเข้าเข้าทางซึมลงเหล็กแผ่นนะครับอาจสิผุด้านในนะครับ ด้านนอกเฮารองพื้นด้วยสีขาวนะครับอู่รุ่งรวินนะครับ เดี๋ยวก็สิลงสีเขียวนะครับ ด้านในลูกค้าสั่งเป็นสีดำหมดนะครับคันนี้ รอบคันนะครับ ตอนนี้แล้วบนเขาก็ถอดได้จังซี่นะครับมีเสาฝาข้างก็เปิดลงได้นะครับ สามด้านนะครับ ด้านหน้าเขาก็ห้องพื้นนะครับตะกงตะแกรงห้องพื้นเบิดนะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายเขาก็สิลงเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ว่ามันสิสวยขนาดใดครับผม ผมตอนนี้งานสีนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ เอาออกมาอบแดดจักหน่อยครับผม รอลูกค้ามารับตอนบ่ายนี่ครับ ลูกลูกค้าต้องการสีเขียวนะครับคันนี้ แล้วก็คาดดำอย่างเดียวครับบ่มีลวดลายครับ ความต้องการของลูกค้าคือบ่มักลายนะครับ มักสี ทึบๆนะครับ ดุดันครับสีดำครับผม ตัดสีเขียวนะครับ อบแดดจักสองชั่วโมงนะครับลูกค้าก็สิมารับช่วงบ่ายสามพอดีนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนลูกค้ามารับนะครับใส่รถแล้วมันสิสวยงามส่ำใดครับผม ผมตอนนี้ลูกค้ามารับรถเรียบร้อยนะครับใส่กับจอห์นเดียร์ห้าสิบแรงนะครับ สวยงามนะครับพอดีครับ ลูกค้ากำลัง เลี้ยววนมานะครับ ให้เบิ่งจักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะครับเพิ่นสั่งไปหลายอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นผานขุดมันกระบะปลูกมันนะครับทั้งสาลี่พ่วงเนี่ยนะครับ เป็นมักสีเรียบๆนะครับ โอเคครับส่งรถเรียบร้อยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ